เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทางเพจ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าวัชเรศรวิวัชรวงศ์ ปรากฏภาพคุณอ้นพร้อมข้อความ ซึ่งถ้ามองผ่านๆอาจเป็นแค่การแสดงความรักของหลานที่มีต่อปู่ผู้ล่วงลับ แต่ถ้ามองให้ลึกแล้วด้วยความไม่รู้หรืออาจจะแกล้งไม่รู้ ในการใช้คำว่าถวายราชสักการะ แทนที่จะเป็นถวายสักการะ เพราะการที่จะใช้คำว่าถวายราชสักการะได้นั้น จะต้องเป็นพระบรมวงศานุวงศ์เป็นผู้แสดงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ แต่ถ้าเป็นสามัญชนให้ใช้คำว่าถวายสักการะ ซึ่งย้อนแย้งกับการประกาศตัวของคุณอ้นก่อนหน้านี้ที่บอกว่าตนนั้นเป็นสามัญชน เหตุการณ์แอบอ้างแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้ง จะว่าไม่ได้ตั้งใจก็คงไม่ใช่ เพราะมันบ่อยจนมองออกว่าเป็นการจงใจให้เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าลำพังคุณอ้นคนเดียวคงจะเล่นใหญ่ไม่ได้ขนาดนี้อย่างแน่นอน ย้อนไปก่อนหน้านี้สมัยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังไม่เสด็จสวรรคต ทำไมประชาชนคนไทยถึงไม่เคยเห็นคุณอ้นกลับมาเยี่ยมทูลกระหม่อมปู่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็เป็นข้อบ่งบอกได้แล้วว่าคุณอ้นนั้นต้องการไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายด้วยเงินทองมากมายในต่างประเทศ และมีความประสงค์ที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถาบันอีกต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป การใช้ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือยในต่างประเทศ ส่งผลให้เงินทองที่มีก็เริ่มร่อยหรอ ต้องกู้หนี้ยืมสินจนถึงขั้นถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเพราะไม่ยอมชดใช้ จะมองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน ต่อมามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อองค์พา รัชทายาทผู้ที่หลายคนคิดว่าจะเป็นผู้สืบราชสันติวงศ์องค์ต่อไป มีพระอาการประชวรที่รุนแรง จึงเป็นโอกาสของกลุ่มคนผู้ไม่หวังดี ที่ต้องการแสวงหาอำนาจและบารมีให้กับตนเอง อาศัยจังหวะการประชวรขององค์พา ส่งแมวมองไปทาบทามหุ่นเชิดตัวใหม่มาร่วมขบวนการ โดยเสนอผลประโยชน์ที่จะได้รับมีทั้งเงินทองและอำนาจ ซึ่งจุดอ่อนของคุณอ้นเองนั้น ก็เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่แล้วจึงไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ถ้าเราได้ติดตามกิจกรรมต่างๆของคุณอ้น เราจะพบกับคนที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี หนึ่งในกิจกรรมคือการไปพบกับ นายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการล้มสถาบันตัวพ่อ หนึ่งในผู้ขับเคลื่อนคนสำคัญของขบวนการล้มเจ้า คอยสร้างคอนเทนต์บิดเบือนใส่ร้ายโจมตีสถาบันอยู่บ่อยครั้ง และมีความสนิทสนมกับนายทักษิณชินวัตร ซึ่งตอนนี้กลับมามีอำนาจทางการเมืองในประเทศไทยอีกครั้ง โดยการไปพบกับนายปวินนั้น หลายคนตั้งข้อสงสัยถึงความไม่เป็นธรรมชาติ จนดูออกว่าเหมือนเตรียมกันมา ถ้าเรามองตามหลักความเป็นจริงแล้วนั้น คนที่เป็นพระบรมวงศานุวงศ์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปให้ราคากับคนพวกนี้เลย นอกเสียจากว่าเป็นพวกเดียวกัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องที่ถูกวางแผนมาเป็นอย่างดี มีการสนับสนุนทั้งกำลังเงินและกำลังคน ถึงขั้นจ้างบริษัทมาทำ พี อาร์ เพื่อพยายามบิดเบือนภาพในหัวของประชาชน ว่าคุณอ้นนั้นคือผู้สืบราชสันติวงศ์องค์ต่อไป อยากให้พวกเราลองสังเกตง่ายๆก็คือทำไมการทำกิจกรรมต่างๆของคุณอ้น ถึงไม่มีเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวังมาเลย ที่เห็นว่ามีคนแต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง เดินเป็นเงาตามตัวคุณอ้น ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวัง ถ้าคุณอ้นถูกนับเป็นพระบรมวงศานุวงศ์จริง อย่างน้อยต้องมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง มาช่วยจัดเตรียมสิ่งของให้เห็นบ้าง จึงเป็นข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดระหว่างคนที่เป็น กับคนที่พยายามจะเป็น ซึ่งเมื่อนำข้อมูลและข้อสังเกตหลายๆด้านมาพิจารณาดูแล้ว ทำให้เชื่อได้ว่าคุณอ้น กำลังเป็นหุ่นเชิดของกลุ่มคนหรือขบวนการ ซึ่งไม่หวังดีต่อสถาบันอย่างแน่นอน